ปลูกไม้เศรษฐกิจแซมกับสวนยางพาราจะดีไหมครับ ผมเห็นหลายคนหลายท่านนะครับ ที่ปลูกพืชเศรษฐกิจนะครับ เช่นพวกยางนา ต้นสักหลายๆอย่างนะครับ ถามว่าดีไหม คำตอบก็คือ ดีครับ ถ้าปลูกเป็น ข้อดีนะครับคือได้ทั้งน้ำยางในระยะสั้น ได้ไม้ที่มีค่า เก็บไว้ขายในระยะยาวอีกด้วย ดินจะดีขึ้น ความชื้นจะเพิ่มขึ้น ราคาที่ดินของเราก็จะสูงขึ้นครับ แต่ถ้าเราปลูกแบบมั่วครับ พังครับ เพราะไม้ใหญ่จะแย่งแสงแดด แย่งอาหาร ต้นยางจะโตช้า น้ำยางก็จะลดลงครับ ถ้าเราปลูกไม่เป็นนะครับ ในการปลูกนะครับ อย่าปลูกชิดจนเกินไปนะครับ ให้ปลูกแนวขอบสวนห่างต้นยางสักประมาณ 6 ถึง 8 เมตรกำลังดีครับ อย่าปลูกติดกันนะครับ ให้เขาได้แสงแดด ได้อาหารเพียงพอนะครับ สรุปครับคือปลูกยางคือรายได้ครับ ปลูกไม้คือเงินออมครับ ปลูกด้วยแผน สวนยางของเราจะยั่งยืนอย่างแน่นอนครับ FC ท่านใดมีคำถาม พิมพ์เข้ามา วิชาความรู้เรื่องยางพารามีอีกมากมาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ครับ